ไม่ได้ว่านะครับ มันเหมือนถ้าคุณจะไม่ให้ใจไม่รักแล้วก็พยายามจะร่วมกันร่วมมือใส่ร้ายทำลาย คนในครอบครัวคนหนึ่ง มันเข้ากับว่า เหมือนคนเกิดมาอยู่ในมาเจอผู้ ในภาษาบ้านเราคือเกิดมาเจอเจ้ากรรมนายเวร เกิดมาอยู่ในดงเจ้ากรรมนายเวร ยังจะมาผูกเวรจองเวรกันต่อ การตัดไม่คิดก็คือเหมือนกับว่าอ่ะ ขอบคุณแล้วกันที่ให้ชีวิตมา ถือว่าเจ้ากันแล้วที่วางแผนหรือว่า ไม่พยายามที่จะปกป้องเขาและครอบครัวเขาแล้วพยายามที่จะเล่นเกมอำมหิต ผลที่เขาได้รับเนี่ย มันยิ่งกว่าละคร นี่คือผมเรียกว่าเกมอำมหิตแต่ลุงพลป้าแตนรอดมาได้ทุกสถานการณ์ ด้วย บุญบารมีของเขา และก็ อยู่ฝั่งนู้นอาจจะเป็นผู้ผูกเวรจองเวรหรือเจ้ากรรมนายเวร แต่ฝั่งที่มาช่วยลุงพลเรียกว่ากัลยาณมิตร กัลยาณมิตรเพื่อนที่ดี ที่มาเห็นอกเห็นใจปกป้องดูแล และได้เจอทีมทนายดีๆ ที่จะมาปลดปล่อยเขาออกจาก เกมอำมหิต เพื่อจะทำให้ศาลเห็นว่า สองผัวเมียคู่นี้ ไม่ได้เป็นอย่างที่กล่าวหา เกมอำมหิต โคตรชั่ว จริงๆ ขอให้เวรกรรมและความจริงจงปรากฏในวันที่31ดังนั้น ฝั่งนู้นไม่ต้องมาโวยวายไม่ต้องมาด่าไม่ต้องมาอะไรว่าเนรคงเนรคุณ เด็ดขาดเพราะผลงานของพวกคุณมันเป็นประจักษ์แล้วว่า พวกคุณร่วมกัน จะเอาชีวิตลุงพลป้าแตน หนึ่งจะทำให้ ไม่เหลืออะไรเลย สองถ้าลุงพลป้าแตนจิตใจที่ไม่แข็งแรงพอ อาจจะพากันหนีจากโลกนี้ เพราะว่า อาจจะเห็นว่าโลกนี้ ไม่มีความยุติธรรมกับเขาโชคดีที่มี FC ต่างๆมาช่วย ได้ทันเวลา คือฆ่าพ่อแม่เท่ากับฆ่าลูกเขานั่นแหละครับ คุณไม่เห็นใจหลานๆก็เลย เห็นใจรักหลานคุณรักหลานแบบไหน คุณรักหลานกี่คนรักหลานคนเดียวหรือคุณรักยังไง ลุมพ่อแม่เขาเท่ากับลุมฆ่าลูกเขานั่นแหละ มันเกมอำมหิต ฟังแล้วนี่ป้าแตนบอกว่านี่คือเรื่องเสี้ยวเดียวนะครับที่เขาเจอครับ ดังนั้นอีกหลายอย่างที่ป้าแตนไม่ได้พูด อาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะพูดหรือบางครั้งป้าแตนอาจจะคิดว่าไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ ให้มันตายไปกับความรู้สึกของเขาซะ ก็คือให้มันตายคือไม่นึกถึงเลย อำมหิตเกิน ขอบคุณมากครับ117ท่านนะครับที่ท่านว่างนะครับแล้วก็ ไม่ปัดหนีที่ช่องอาจารย์เตือนไปถึงท่านนะครับ ต้องขอบคุณมากหรือท่านอาจจะติดภารกิจอยู่นะครับก็ขอบคุณมากที่จะมาชมทีหลังนะครับ ฟังแล้วมันหดหู่มาก ป้าแตนกับลุงพลในคดีนี้ ยอมรับว่าเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด ปรับ สถานการณ์ให้ตัวเองอยู่รอดให้ตัวเองถูกด่าถูกว่าอะไรก็ว่าไป ถ้าถูกด่าถูกว่ามากๆมันจะทำให้คนที่เล่นเกมนี้ รู้สึกว่าเขาชนะ ลุงพลป้าแตนปรับสถานการณ์ตัวเองเรื่อยๆโดยแรกๆก็อาจจะตอบโต้ แต่เห็นแล้วว่า ฝั่งนู้นเหมือน มีสื่อโหมกระหน่ำมากขึ้นมาก ขึ้น ยิ่งลุงพลป้าแตนอยู่นิ่งๆเฉยๆมันทำให้รู้สึกว่าฝั่งนู้นเขา ได้เปรียบ เหมือนกับว่าฝั่งนู้นเขารู้สึกว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าเหมือนฝั่งนู้นเขาเหมือนจะประสบความสำเร็จในการทำลายชื่อเสียงและให้คนเกลียดลุงพลเยอะๆเกลียดป้าแตนมากๆเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ฝั่งนู้นก็เลย เชื่อหรือหลอกตัวเองเนี่ยฝั่งนู้นหลอกตัวเองหลอกตัวเองว่าจะชนะในกระบวนการ หลอกตัวเองว่า พยายามที่จะให้ชิ่งลุงพลพยายามจะเอาลุงพลป้าแตนออกจาก YouTube หลายครั้ง ลุงพลป้าแตนตกอยู่ในสถานการณ์ที่อยู่บนเส้นด้ายหลายรอบ ท่านรู้หรือยัง ลุงพลป้าแตนคงระทึกหลายครั้ง เคยเห็นแต่ในหนังละครลุงพลป้าแตนได้เจอกับตัวเองในหลายหลายเหตุการณ์ แทบจะคิดถ้าคิดลบปุ๊บเนี่ยป้าแตนแย่เลยนะครับลุงพลแย่เลยนะถ้าคิดลบมากนะ แต่ไม่ประมาทไง คิดลบมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะมีสติ หรือที่ป้าแตนว่าบางครั้งเขาก็มโนไปอย่างนี้ก่อนเพราะว่ามันแปลกๆอ่ะ จะมองโลกในแง่ดีตลอด อาจจะตายแล้ว อาจจะตายแล้วแล้วก็ไม่มีคำอธิบาย ก็ได้ นะครับโอ้โหฮะ เราไม่คิดว่า ในคดีที่ไม่มีประจักษ์พยาน กับให้คนที่ ช่วยเหลือครอบครัวนี้ตลอด 3-4 เดือนแรกเดินทางไปเป็นตัวแทนของผู้เสียชีวิต ตัวแทนฝ่ายญาติ ทำหน้าที่ เป็นตัวแทนฝ่ายญาติแทบทุกอย่าง แทบจะไม่เห็นฝั่งนู้นที่เป็นหน่อเนื้อเชื้อไขอีกกลุ่มหนึ่งเลยไม่เคยทำอะไรเลยที่มันเป็นจัด ยกเว้นไปหาแต่หมอทำ จริงอยู่ความเชื่อครับ ผมไม่รู้ว่า เช่นหมอทำเขาบอกว่าเนี่ยทำอย่างนี้แล้วก็จะเจอจะได้เด็กทำอย่างนี้จะเจอเด็กทำอย่างนี้จะได้เด็ก แล้ว มันเหมือนกับว่ามันมาซ้อนภาพที่ว่าเหมือนกับ คนกลุ่มหนึ่งเขากำลังจะได้เด็กคืนมาแต่ผิดหวัง คนกลุ่มหนึ่งเขาเชื่อว่ากำลังจะได้เด็กแต่ผิดหวัง หรือว่าหมอธรรมก็มีส่วนในการลักพาตัววะเนี่ยเราก็วิเคราะห์ คิดอย่างนี้พอได้ไหมใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับมันเหมือนมีการยื้อยุด เด็กอยู่คนนี้ก็อ้างว่าทำอย่างนี้จะได้เด็กทำอย่างนี้จะเด็กได้คืนมาทำอย่างนี้จะเห็นเด็กทางนี้ก็เชื่อ หมอธรรมหรือคนเรียกค่าไถ่วะเนี่ย บางครั้งก็น่าคิดได้นะ แล้วก็มีน้าคนหนึ่งเขาก็มาเขียนว่าเหมือนกับว่าเห็นเหตุการณ์แล้วก็บอกว่า เงินครึ่งแสนเงินครึ่งแสนไม่ใช่พูดถึงลุงพลนะครับ เขาพูดถึง เงินครึ่งแสนแล้วก็บอกว่าเป็นไง มันผิดแผนเขาก็ไม่เอามาคืนอันนี้ก็พิมพ์บอกว่ามองตาน้องสิ น้อง ยังไม่ตายมองตาน้องสิ ทำไมไม่เอามาคืนทำไมเอามาเนี่ยมันก็เป็น คำพูด ที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่พิมพ์อยู่ ในโซเชียลเต็มไปหมดเลย มันเกี่ยวกับลุงพลที่ไหนล่ะ นะครับ สวัสดีครับคุณทอง อะไรนะ คุณทองชุดหรือเปล่านะหรือคุณทอง ชัดนะครับผมนะครับคุณป้าเหมียวครับผมคุณวันเพ็ญคุณวิรัตนะครับผมคุณสมจิตคุณชุติมาคุณก๊อตฮัมเบอร์ชาแนลนะครับฝากอีกช่องนะครับก๊อตฮัมเบอร์ชาแนลพวกเราเองนะครับได้ยินมานานอยู่กับพวกเรานะครับ คุณหน่อยๆครับคุณเบญจาคุณสิริออนนะครับคุณวิรัญญาบอกว่าสิครับอาจารย์มาฟังป้าพูดแล้วไม่คิดว่าครอบครัวจะทำร้ายเขาขนาดนั้นใช่ครับ เขาไม่ได้สนใจว่าลุงป้ากำลังเจอกับอะไรไล่ล่า กำลังเจอกับอะไรกำลังจะทำเขาอยู่ เหมือนมีคนพยายามที่จะ อุ้มลุงพลป้าแตน เหมือนมีคนพยายามจะอุ้มลุงพลป้าแตนครับ เหมือนเป็นฉากไล่ล่าฉากหนี ฉากหนี เหมือนไม่ให้ลุงพลป้าแตนติดต่อกับยูทูบเบอร์ แล้วลุงพลป้าแตนจะกลับยังไงตอนนั้นเนี่ยฟังแล้วบาดเสียวมากครับ โอ้โห นายพรานนี้ จะพูดยังไงดีเนี่ยนะฮะ เพราะแต่ละความถูกต้องไม่เห็นแก่เงินไม่เห็น ไม่เหมือนในสามบ้าน เห็นแก่เงิน แปลกดีอ่ะ มันมีใครพูดหรือทำยังไงจึง ตัดลูกคนหนึ่งออกได้อ่ะ มันต้องมีคนมี อิทธิพลอ่ะ คุณอะไรนะ คุณพัชออนนะฮะ คุณแม่นกแลคุณจินตนานะครับผมนะครับคุณนารักษรานะครับอาจารย์วิเคราะห์ได้ดีขอบคุณมากครับคุณศรีดาคุณสุคนธาคุณสงบนะครับคุณลลิตานะครับสวัสดีครับอาจารย์คุณ สมณีนะครับผมอาจารย์ตอนนี้มันกำลังดิ้นมันเปลี่ยนแผน มันเปรียบเทียบประเมินสมบัติป้าแตน ว่ามีอะไรบ้างนั่นแหละครับ มันคงคิดเลยเถิดไปว่ามันจะได้เงินมันจะได้ สินไหมจากลุงพลทั้งหมดนะครับความคิดมัน นะครับ คุณจรินทิพย์ครับสวัสดีครับอาจารย์คุณชบานะครับผมคุณสำเภานะครับตายายไม่ได้ฆ่าแค่ลูก ไม่ได้ฆ่าแค่ลูกหลานอีกสองคน ตายายไม่ได้ฆ่าแค่ลูก ฆ่าหลานอีกสองคนอีกโอ้โหครับ สุดๆไปเลยนะ ฟังแล้วมันสลดหดหู่มากนะครับ ที่ร้องไห้หนักแล้วก็นอนไม่หลับกินข้าวไม่ลง ตอนลุงโดนจับค่ะเห็นแล้วรู้สึกว่า ชุดที่จับทำเกินไปค่ะขนาดค้นบ้านไม่มีหมาย นะ คุณวิจิรัตน์ครับสวัสดีครับผมนะฮะคุณอิงออนนะครับคุณอ คนอต เด้อนะครับ คุณพันนีฮะ คุณบัวทองบอกว่าเกมพวกเขาจะเอาลุงให้ตายลุงขัดขวางผลประโยชน์พวกเขาแต่โชคดี ดวงลุงแข็ง องค์ปู่คุ้มครองลุงพล คนมีสีจะใช้เงิน ป้าแตนเป็นล้าน เขาจะให้เงินป้าแตนเป็นล้านแต่ป้าแตนไม่เอาอ๋อใช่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  นี่แหละครับเรื่องที่ลุงป้าแตนและลุงพลมีหลายเรื่องที่ยังเล่าไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่วันหนึ่งเขาจะต้องการความถูกต้อง เขาสามารถเล่าเหตุการณ์ ที่เขาเจอได้มันเป็นสิทธิเสรีภาพ เขามีสิทธิ์ที่จะพูด เพราะสิ่งที่เขาพูดมันเป็นสิ่งที่ เขาแทบเอาชีวิตไม่รอด นะครับคุณเมืองยศครับสวัสดีครับ มาครบ2คะแนนค่ะอาจารย์ มาครบ2คะแนนก็ อ๋อติดด่าน <laughs> ติดด่าน2ด่านเนาะนะครับ เชื่อ 100% ค่ะลุงป้าบริสุทธิ์ขอบคุณมากครับคุณณัฐพรนะครับ ผมพยายามอ่านย้อนหลังนะครับ อ่ะมาข้างล่างเลยเนาะ คุณ HDH คุณ CSC นะครับขอบคุณมากครับ โอ้ยนะครับ มันเราไม่คิดว่า ยิ่งใกล้วันหมด ความเคลือบแคลงสงสัยในคดีนี้ มันก็มีอะไรที่ประหลาด นะครับให้เราเห็น ส่วนฝั่งตรงข้ามลุงพลก็ คุณไม่ต้องคิดอะไรมาก พวกคุณไม่ใช่คนร้ายหรอก ถ้าคุณจะเป็นคนร้ายต้องรอขบวนการถัดไป ไม่ต้องกลัว อยู่เฉยๆ ถ้าคุณยังไม่อยู่เฉยๆแสดงว่า คุณอาฆาตแค้นลุงพลป้าแตน ถ้าคุณไม่อยู่เฉยๆยังดิ้นอยู่แสดงว่าคุณอาฆาตแค้น คุณ กำลังรู้สึกว่า เป้าหมายที่คุณหวังไว้มันจะไม่เป็นไปตามนั้นคุณก็เลยควบคุมตัวเองไม่ได้เขาเรียกว่าดิ้น คุณจะมาพูดอะไรเพื่อให้สังคมเชื่อว่าลุงพลป้าแตนเป็นคนร้ายมัน ก็ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าศาลจะตัดสินวันที่31แล้ว คุณจะมาสร้างประเด็นอะไรใหม่ขึ้นคุณอยู่เฉยๆให้เห็นความจริงใจสักหน่อย นะครับอยู่เฉยเถอะนะครับ พี่บุตรีครับสีครับ นะครับสวัสดีครับอันดังฟ้าชาตานะครับสกิจข่าว7นะครับฝากด้วยเนาะนะครับคนเก่งอีกคนหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอดนางฟ้าซาตานนะครับแอดภัทรมนแอดปุ้ยแอดแสงนะครับผมนะครับสวัสดีครับท่านทนายพี่ท่านทนายนิทัศน์นะครับขอบคุณมากครับท่านทนายนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณสมบัติครับนะที่แวะมานะครับผมนะครับคุณยายติ๊กครับคุณมนเทียน นะครับโอ้ท่านทนายมา ที่ พัท ที่ภูเก็ตเป็นไงบ้างครับท่านทนายฝนตกย้ายน้ำท่วมไหมนะครับคุณลมเย็นครับมาจากท่านธนันครับขอบคุณมากครับนะฮะ คุณราตรีครับสีครับนะฮะคุณ ชารินีบุญนะครับชารินีบุญรักษานะครับ อ่ะมาคุยกันต่อนะครับ เกมอำมหิต ที่ลุงป้า ต้องชนะให้ได้ เกมอำมหิตที่ลุงป้าช่องชนะให้ได้เพราะว่า ไม่คิดว่าจะถูกเล่นงานขนาดนี้ทำไมมันต้องเกี่ยวกับสามบ้านครับอ้าว เพราะว่าถ้าจะจู่โจมให้สังคมเชื่อว่าลุงพลป้าแตนเป็นคนเลว สามบ้านก็ต้อง ทำทุกอย่าง คือต้องตัดลุงพลป้าแตนออกไปเลย มันจะไม่สมบทบาท ดังนั้นถ้ามันงอกแงกงอกแงกอยู่มันไม่เหมือนดังนั้นคุณต้องไปรวมตัวกันแล้วก็ปล่อยป้าแตนออกมาเลย ไม่แปลกครับที่ป้าแตนมีความในใจมากมายที่เขาพูดไม่ได้ เช่นแค่เย้มแย้มว่าไม่ให้อภัยเนี่ย จริงๆพวกนั้นเขาบอกว่าถ้าลุงพลพ้นมลทินเขาจะไม่ให้อภัยมึงไม่ต้องให้อภัยเขาหรอกกูรู้ แต่ป้าแตนไม่ให้อภัยทั้งบ้านเลยครับ ถ้าฟังดีๆก็สมเหตุสมผลครับณเวลานี้นะจิตใจคนมันจะ ผ่อนคลายไปได้ในอนาคตแต่เวลานี้ลุง ป้าแตนเนี่ยเรียกว่าไม่เอาแล้ว ถ้าคุณลุงพลป้าแตนถูกประหารชีวิตหรือติดคุกตลอดชีวิตสมมติว่าเป็นอย่างนั้นนะ แล้วมึงจะเลี้ยงหลาน ลูกลุงพลป้าแตนได้ยังไง ตอนเกิดเหตุลูกลุงพลป้าแตนไม่ใช่อายุ1 ขวบจะไม่รู้เรื่อง มันจะเป็นแผลยาวไปสู่ครอบครัวนี้ ชั่วลูกชั่วหลานครับ มันจะเป็นแผลในใจกันต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน พี่คนนั้น ที่พยายามมีส่วนร่วมในการ พยายามมีส่วนร่วม รู้ไหมว่าใครทำ <laughs> ไม่พูดดีกว่าคืออะไรอ่ะ มันจะเป็นแผลในใจของคนสามบ้านไปตลอดชีวิตนะครับ ฝั่งหนึ่ง ให้ท้ายในการทำให้ลุงพลป้าแตนถูกประหารชีวิตและติดคุกตลอดชีวิตแล้วลูกๆเขาจะจำภาพสามบ้านยังไงครับ ขอบคุณมากครับที่ฆ่าพ่อแม่ผมขอบคุณมากครับที่ใส่ร้ายพ่อแม่ผมเลยครับ แน่นอนครับเด็กพูดไม่ได้เด็กเขาไม่พูดเด็กพูดไม่ได้ครับ มันสะเทือนใจนะครับถ้าจะพูดไปอ้าว ลุงป้าน้าอา ตายาย เป็นคนใส่ร้ายลูกพ่อแม่เขาอ่ะมันจะเป็นแผล ที่ไม่ควรจะเป็นทำไมต้อง ทำเวรทำกรรมอะไรไว้นะตั้งแต่ชาติปางไหนจึงเกิดมาเจอกันแล้วก็ทำลายกัน ไม่ใช่ทำลายแค่ทำลายกันทั้งแผงเลย อยู่คนละฝั่งทำลายกันเลย ทำเวรทำกรรมอะไรกันมาเนี่ย ใช่ครับเป็นกำลังใจให้ลุงป้าครับเจอขนาดนี้ท่านรู้ยังว่าลุงป้าเนี่ยเจออะไรมาบ้าง แค่ลุงป้าพูดการถูก เหมือนลักพาตัวเนี่ย เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ป้าแตนพูดแบบเหมือนในหนังมากก็คือ พยายามที่จะขับรถ สลัด ยูทูบเบอร์ออกครับไม่ให้ยูทูบเบอร์ตาม ผมว่าเรื่องนี้ลุงพลป้าแตนก็รู้ว่ายูทูบเบอร์เนี่ย ไม่ให้ยูทูบเบอร์พูดแน่นอน ในวันนั้น ขอบคุณยูทูบเบอร์ครับที่ ไม่เอาเรื่องตอนนั้นมาพูดตอนนู้นนะ ดังนั้นสิ่งที่ป้าแตนพูดไม่ต้องห่วงครับไม่ใช่ป้าแตนรู้คนเดียวครับ ยูทูบเบอร์ก็เห็น ว่ามันผิดปกติเพียงแต่ว่ายูทูบเบอร์อาจจะคิดว่าเขาขับทำไม เจ้าหน้าที่ขับรถไวจังก็ได้ แต่ป้าแตนกลับ ใจสั่นรัวอยู่บนรถ สังเกตได้ว่า มันมีการ มีรู้สึกว่ากิริยาอาการเหมือนพยายามที่จะดูรถยูทูบเบอร์ตามมาและพยายามที่จะ ฉวัดเฉวียวให้หลุดสลัดให้หลุด นะครับมันนี่คือคำว่าเกมนะครับมันเป็นเกมชีวิตเลยนะครับ เกมอำมหิตครับ เหมือนลุงพล เขาบอกว่าพยายามให้ผม พยายามที่จะให้รับสารภาพป้าแตนก็เลยเบรกว่าไม่ต้องพูด นั่นคือความรู้สึกของสองคนนี้ว่าเขากำลังเจออะไรอยู่ เขากำลังเจออะไรอยู่ เหมือนเขานอกจากไม่รับความเป็นธรรมแล้วยังถูกเหมือนจะถูกละเมิด เหมือนจะถูกละเมิด จะพาไปเข้าเครื่องจับเท็จ มัน เขาจะนอนกันเองเขามีเงินจะนอนกันเองกลับบอกว่าได้จัดเตรียมไว้หมดแล้วมันเหมือนกับว่า มันมีการ จัดงบประมาณไว้แล้วในเรื่องนี้ คงเห็นลุงพลจนไง คงเห็นลุงพลจนมันคง เห็นลุงพลจนเนี่ยความจนทำให้ลุงพลต้องเจอครับบอกตรงๆเลย ตอนนั้นลุงพลจนทำให้ถูกคนประเมินลุงพลป้าแตนว่ามันไม่มีอะไรหรอก อำนวยความสะดวกให้มัน เขาจะนอนกันเองก็ไม่ให้นอนเพราะเขาไปกับยูทูบเบอร์เขาจะนอนกันเองตอนนั้นผมเชื่อว่ายูทูบเบอร์เองก็ต้องระมัดระวังปกป้องลุงพล ถ้าวันนั้นยูทูบเบอร์ไม่ไปนะผมว่า ไม่อยากคิด ป้าแตนครับสู้ๆนะ ลุงพลครับสู้ๆนะกำลังจะได้รับความเป็นธรรมแล้ว กำลังจะได้รับความเป็นธรรม ผมเชื่อว่า ผู้อำนวยการสร้างละครเรื่องนี้ เขาก็ไม่ได้คิดอะไรยาวๆหรอกครับเขาคิดแต่ละ step step มันเหมือนการวางแผนระยะสั้น วางแผนเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ เขาไม่ได้คิดว่าลุงพลจะมีปัญญาในการต่อสู้ในชั้นศาลด้วยซ้ำผมคิดว่าในเกมนี้เขาคิดว่าลุงพลจนแล้วก็ไม่คิดว่าลุงพลจะมีปัญญาต่อสู้ในชั้นศาล ดังนั้นกล่อมนิดเดียว เอาระหว่าง ต่อถึงจะต่อสู้ไม่มีปัญญาต่อสู้หรือจะต่อสู้ก็ไม่ชนะหรอก มีหลักฐานเพียบทั้งที่ลุงพลรู้ว่าเขาไม่ได้ทำแต่เขาบอกว่ามีหลักฐานเพียบ ถามนี่ตอบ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  ลุงพลก็บอกปฏิเสธไม่ได้ทำไม่ได้ทำ ป้าแตนบอกว่าเสียงดังออกมามากผมไม่ได้ทำแสดงว่าจะบอกว่าลุงพลทำก็ภาษาง่ายๆครับ ดีที่ลุงพลเสียงดังออกมาแล้วป้าแตนรับรู้ยิ่งป้าแตนรับรู้สามีเขา เหมือนจะ ให้สามีเขา บอกว่าเป็นคนฆ่าเด็ก ป้าแตนยิ่งห่วงยิ่งรักสามีเขามากขึ้น เหตุที่ป้าแตนรู้ตลอดมาว่าไม่ใช่ลุงพลนี่แหละครับจึงเป็นเหตุให้ป้าแตน ขอทิ้งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเงิน1 ล้านที่จะดึงออกมานะจะกำจัดลุงพลถ้ากำจัดลุงพลเรียกว่า ปิดจ็อบขบวนการทำให้เด็กตายนะ แต่ลุงพลอาจจะยังไม่ได้คิดฆ่าลุงพลก็ได้แต่อาจจะคิดว่าให้ลุงพลติดคุก คือเขาคิดว่า อาจจะมาบอกป้าแตนไม่เป็นไรติดคุกไปเดี๋ยวก็ได้ออกเพราะว่ารับสารภาพหนักจะกลายเป็นเบา แต่ถ้าต่อสู้ไปแล้วแพ้ ถ้าต่อสู้ไปแล้วแพ้เนี่ยไม่มีการลดโทษนะเต็มๆนะสมมติอย่างเงี้ย ถ้าพูดแบบนี้ให้กับชาวบ้านฟังชาวบ้านก็กลัวสิครับ ใครเลิกกดหัวใจรัวๆครับ ต้องเข้าใจนะฮะกระบวนการที่จะ ทำให้หวาดกลัว ชาวบ้านเราเนี่ยนะฮะ เรื่องขึ้นลงขึ้นศาลเราไม่ชอบหรอก เราจะหลีกเลี่ยงทั้งหมด เจ้าหน้าที่ก็ไม่อยากรู้จัก หมูมองลุงพลป้าแตนเป็นหมูแต่ในที่สุดก็เป็นหมูเขี้ยวตัน ตอนแรกเป็นหมูในอวยแต่ลุงป้าแตนเป็นหมูเขี้ยวตัน อันนี้ผมถือว่าเป็นดวงชะตาของลุงพลป้าแตนนะครับ คนเราจะดัง จะเห็นความดีที่ซ่อนอยู่ ลุงพลต้องแลกด้วยการถูกกระทำย่ำยีขนาดนี้ แทบเอาชีวิตไม่รอด เพื่อจะแลกในความดัง ลุงพลเคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งว่า มีใครอยากเป็นลุงพลไหมครับมีใครอยากเป็นลุงพลไหมครับ ถ้าคุณจะคิดว่าเฮ้ยมี FC เฮ้ย ฐานะดีขึ้นลุงพลว่าใครอยากเป็นลุงพลนะครับต้องเจอสถานการณ์อย่างนี้ แสดงว่ามันมีหลายอย่างที่ลุงพลพูดไม่ได้เช่นแทบเอาชีวิตไม่รอด เหมือนจะถูกอุ้มเหมือนจะถูกอะไรเนี่ย รอดมาได้เนี่ย สิ่งนี้ที่นะครับที่ลุงพลกับป้าแตนไม่ได้พูด แค่จิ๊บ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 อย่างเดียวนะครับที่พูดเมื่อวานเหมือนจิ๊บจิ๊บ ป้าแตนพูดว่านี่คือเรื่องนิดหน่อยนะครับที่เขาเจอ แสดงว่าเรื่องอื่นมันเกี่ยวข้องกับคน หรือเกี่ยวข้องกับครอบครัวบางทีก็อาจจะหลีกเลี่ยงกันในการพูดถึง ถ้ามันเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว แต่เวลาใดเวลาหนึ่งเวลาที่เหมาะสม เวลาใดที่เหมาะสม สองคนนี้ก็อาจจะเลือกที่จะพูด แล้วให้อยู่ในเนื้อหาไม่ได้ไปกระทบใครแต่สิ่งที่เขาพูดคือเรื่องจริง ที่เขาเจอ แค่พูด วันจะไปเข้าเครื่องจับเท็จก็ระทึกแล้วครับ นั่นคือยังไม่ได้รู้ว่าเป็นใครนะครับ ที่ลุงพลป้าแตนเจอ ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับแต่ว่ามี YouTube แล้วมี YouTube รอบกาย จะไปเข้าเครื่องจับเท็จ เพราะว่า ถ้าลุงพลตกลงกันได้ลุงพลจะรับสารภาพก็คงจะเป็นอีกระบบหนึ่ง แต่ลุงพลไม่ยอมรับและก็จะ ขอปฏิเสธ ทุกข้อกล่าวหา และจะต่อสู้ในชั้นศาล ดังนั้นผมว่าผู้อำนวยการสร้างคดีนี้ เรื่องนี้เขาไม่ได้เตรียมการว่าถ้าลุงพลต่อสู้นี้จะต้องทำยังไงถ้าลุงพลต่อสู้ ฝ่ายที่จะบอกว่าลุงพลเป็นคนร้ายคุณจะต้องหาหลักฐานมาสิ มันก็จะเป็นภาระต่อมาว่าอ้าวถ้าลุงพลต่อสู้ล่ะ ฝ่ายที่ต้องหาหลักฐานเพื่อจะนำไปให้อัยการ เพื่อจะนำไปให้ศาลเห็นเนี่ยแล้วเราจะเอาหลักฐานอะไร ไม่มีประจักษ์พยานทำไงล่ะไม่มีประจักษ์พยานจะทำอย่างไรอันนี้เราลองนึกแทนผู้อำนวยการสร้างนะครับ ไม่มีประจักษ์พยานแล้วจะเอาอะไรครับ อดีตผบ.ตร.ก็บอกว่าต่อสาธารณะว่าไม่มีประจักษ์พยานอ้าว ถ้าจะให้เป็นลุงพลแล้วจะทำยังไง รายงานนิติวิทยาศาสตร์ก็ไม่มี